อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ ผม kool นะครับจาก Channel คูเจ็ดสิบสอง ก็วันนี้ผมจะมาเพื่อนๆ ไปลุยดันเจี้ยนกันนะ ดันเจี้ยนที่มีชื่อว่า บทสรุปแห่งความสงบ ก็มันมี puzzle นิดนึง มันมีการแก้ปัญหานิดนึงหน้าดันก็ เผื่อสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ผ่านนะครับ ก็มาดูผมได้ ก็ไปกันเลยดีกว่า ตัวเอกเราหาวแล้ว เราก็มาอยู่หน้าดันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ดู นี่ อยู่ข้างๆภูเขาติงเฮง ด้านซ้ายของภูเขาติงเฮง อันนี้ก็เป็นชื่อ quest ไป เข้าไปกันเลย ก็ผมจัดทีมก็ทีมเดิมๆนะครับ มีอยู่ทีมเดียว ไม่มีตังค์เติม เปิดหาห้าดาว ชีวิตมันเศร้า อันนี้ก็จะเป็น puzzle นะ ตอนช่วงแรก ผมจะขอคูณสองไปแล้วกัน เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดู แบบ ผมแก้ได้แล้วอะ แล้วก็เดี๋ยวผมย่อมาให้มันสั้นก็คือแบบ เข้ามาปุ๊บ ยิงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงจุดเลยนะ โอเค เป็นทีละจุดเลย จะได้ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะ โอเค ไป โอเค ก็สำเร็จแล้วนะ ก็หลังจากนั้นที่เพื่อนๆทำเสร็จแล้วก็กดตรงกลางนะครับ ที่สำคัญมาดันนี้อย่าลืมเอาตัวหลักเราไปเปลี่ยนเป็นธาตุหินนะ หรือถ้าใคร เออ ทุกคนก็คงมีโนเอลอยู่แล้วล่ะ เอาโนเอลมากดก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้ผมก็ อืม ให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆเลยแล้วกัน
よく見ておけ。
<laughs>
雨のような。
よく見てお。
โอเค ก็เป็นว่าพี่เบิ้มตายแล้ว แล้วก็จบการท้าทายเสร็จสิ้น ไป เปิดกล่อง แห้งมาก เกลือ เกลือยันกล่อง โอเค ไป ออกจากดันกัน อ้าว ไม่ออกอีกลีลา งั้นก็ โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ใครที่ชมคลิปนี้ก็ถ้ามีอะไรแนะนำหรือติชมยังไงก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะ ยังไงก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ quest หน้าถ้าผมไปเจออะไรลับๆมาอีก เดี๋ยวผมจะอัดมาให้ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ใครแชร์ให้ด้วยยิ่งดีเลย ขอบคุณมากครับ
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just fake it.